เกมวันนี้หน่อยครับได้หนึ่งแต้มจากทรูแบงค็อกครับพี่โจ
ครับก็โอเคนะครับก็ผมว่าผลเสมอก็แฟร์สำหรับทั้งสองทีมนะครับด้วย การเล่นด้วยนะครับแล้วก็โอกาสในการที่จะเข้าทำด้วยผมว่านะครับก็เป็นหนึ่งแต้มที่สำหรับผมก็ทุกแต้มมันมีค่านะครับก็มันเป็นเรื่องของความเชื่อมั่นของเด็กด้วยนะครับแล้วก็อันดับในตารางผมว่าวันนี้เก็บได้หนึ่งแต้มสำหรับผมก็ผมว่ามันก็โอเคครับ
พักครึ่งครับส่งดาวรุ่งอย่างอานนท์สมกรไปแล้วก็ทำผลงานได้ค่อนข้างดีครับพูดถึงฟอร์มของน้องหน่อยครับพี่โจ
ก็โบ๊ทก็ลงไปแล้วก็เขาเรียกว่าลงไปเรื่องของอ่าผมต้องการในครึ่งหลังนะครับที่ผมเปลี่ยนเมทีออกว่าผมต้องการเรื่องของความความสดนะครับแล้วก็ในการที่จะบี้กับกองกลางนะครับไม่ว่าจะเป็นปกเกล้าหรือไม่จะเป็นสารวัตรเองนะครับแล้วก็โฮสไกอ่าโฮสไกเองนะครับก็โบ๊ทก็ทำได้ดีนะครับทำหน้าที่ได้ดีตามที่อ่าโค้ชวางแท็กติกลงไปนะครับจะเห็นได้ว่าครึ่งหลังก็เราสามารถที่จะต่อบอลได้สร้างเกมได้แล้วก็ตัดเกมได้นะครับโดยโบ๊ทก็มีส่วนร่วมกับกับเกมนี้ในส่วนของครึ่งหลังได้ได้ดีนะครับก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เป็นดาวรุ่งที่ผมว่าเขาก็เขาก็มีของของเขาแหละนะครับก็โอกาสในการที่จะลงเล่นก็ผมก็พยายามที่จะ ส่งเขาลงไปนะครับก็จะเห็นได้ว่าสองเกมแรกจริงๆเขาก็เป็นตัวจริงนะครับแต่หลังจากนั้นก็อาจจะให้โอกาสคนอื่นลงไปบ้างนะครับเขาสำหรับผมก็เป็นดาวรุ่งที่น่าจับตามองคนหนึ่ง
อัปเดตอาการบาดเจ็บของยูจอนซองหน่อยครับ
ก็ น่องเขาฉีกอะนะครับหมอเขาบอกจริงๆนะประมาณเดือนหนึ่งอะผมว่าหลังจากนี้ก็น่าน่าจะมี สองสาม วีคนะครับที่เขาที่เขายังกลับมาไม่ได้นะครับก็ ผมว่ามันก็วิกฤตเป็นโอกาสอะนะครับเขาเจ็บไปแต่เราก็ได้เห็นหลังไทยนะครับที่ทำผลงานผมว่าสำหรับผมนะครับผมพอใจนะครับในการที่จะไปเยือนบุรีรัมย์แล้วหลังไทยสามารถที่จะ เอา เกมรุกของบุรีรัมย์อยู่นะครับแล้วก็เกมนี้เหมือนกันจะเห็นได้ว่า Open Play เราไม่เสียนะครับจะเห็นได้ว่าเราเสียลูก set piece นะครับที่ ทอมเบียเขาตามซ้ำไปแต่ว่า Open Play ก็ไม่เสียก็ทำหน้าที่ได้ดีนะครับวิกฤตเป็นโอกาสต่างชาติเราเจ็บนะครับยุนเจ็บก็ได้เห็นนะครับคนไทยแล้วก็ลงไปเล่นก็ทำหน้าที่กันถือว่าก็สำหรับผมก็สอบผ่านนะครับสำหรับสองเกมที่เราได้สี่แต้มกับบุรีรัมย์กับแบงคอกนะครับผมถือว่าสองทีมนี้คือเป็นทีมใหญ่แล้วก็ ลุ้นแชมป์สำหรับปีนี้นะครับ
สุดท้ายฝากถึงแฟนๆครับวันนี้เข้ามาชมเกมค่อนข้างเยอะตามมาตรการเลยครับ
ครับก็ก่อนอื่นเลยจริงๆเรามีสามเกมที่เราเล่นในบ้านแล้วยังยังยังไม่ได้ชนะเลยนะครับก็แพ้เกมหนึ่งนะครับแล้วก็เสมอ สุโขทัยกับวันนี้เสมอแบงคอกนะครับก็ก็ขอโทษแล้วกันนะครับที่ยังเก็บชัยชนะเกมแรกในบ้านไม่ได้แต่ผมเชื่อว่านะครับมันจะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะครับก็พยายามที่จะเก็บชัยชนะเกมหน้ากับประจวบให้ได้นะครับก็อยากให้แฟนบอลเข้ามาเชียร์นะครับกันกันเยอะๆนะครับตามตามตามความจุที่เขากำหนดไว้นะครับก็คุณเป็นพลังหนึ่งที่จะทำให้ทีมทำผลงานได้ดีนะครับในช่วง บางครั้งเพลี่ยงพล้ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือเป็นกำลังใจในการที่จะให้เด็กฮึกเหิมนะครับจะเห็นได้ว่าวันนี้นะครับช่วงหลังก็ ก็พลังของแฟนบอลก็เป็นเสียงเชียร์หนึ่งนะครับที่ให้เด็กกลับมากลับมาสู่เกมนี้ได้นะครับก็ขอบคุณแฟนบอลโคราชทุกคนนะครับก็หวังว่าเกมหน้าจะเข้ามากันกันกันเยอะนะครับ
ครับขอบคุณพี่โจครับ
ครับ